แค่ไหนจึงเรียกว่ามีส่วนร่วมในวิดีโอ TikTok 1. คอมเมนต์ 2. กดหัวใจ 3. แชร์ 4. เซฟเป็นรายการโปรด 5. ดูจนจบ 6. ดูวนซ้ำๆ 7. กดติดตาม 8. Duet คือเป็นการนำคลิปของคนอื่นมาถ่ายพร้อมกับคลิปของเรา 9. Stitch หมายถึงนำวิดีโอบางส่วนของคนอื่นมาใช้ครับ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดคอมเมนต์กดหัวใจแชร์แล้วก็เซฟเป็นรายการโปรดด้วยครับ ถ้าหากต้องการดูวิดีโอยาวๆ โปรดตามมาดูที่ช่อง YouTube โดยกดที่ลิงก์โปรไฟล์ สวัสดีครับ